สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่อุทยานแห่งชาติภูผาเทิบค่ะ เป็นสวนหินอันซีนมุกดาหารค่ะ ขอเชิญไปดูที่ด่านเก็บเงินได้เลยค่ะ
บ่ต้องมือปิดปากหรอก
<laughs> อันนี้จะเป็นที่เก็บค่าบริการนะคะ
จักรยานยนต์ ยี่สิบ บาท รถยนต์สี่ล้อ
ค่ะ
สามสิบ บาท หกล้อ ร้อยบาท ถ้ามากกว่า หก ล้อ ไม่เกิน สิบ ล้อ สองร้อย บาท เทรลเลอร์ไม่ให้เข้าแน่นอนอ่า
ค่ะ
ค่าอัตราค่าบริการนี่เป็นค่าธรรมเนียมของกรมอุทยานที่เขาเรียกเก็บค่าธรรมเนียม
ใช่ค่ะ ค่ะ
นะ ถ้าไม่ไม่แพงสำหรับคนไทยก็ผู้ใหญ่ ยี่สิบ เด็ก สิบ บาท ต่างชาติก็ร้อยบาท แล้วเป็นเด็กก็ ห้าสิบ บาท
ห้าสิบบาท
ระวังรถนะ
ตรงนี้เป็น
อันนี้จะเป็นสำนักงานค่ะ ที่ทำการของอุทยาน
อ๋อ การอุทยาน
ใช่ค่ะ
แล้วเวลาเราเข้ามาแล้วเนี่ย คือถ้านักท่องเที่ยวเขาไม่รู้เนี่ยว่าจะไปตรงไหนอะไรยังไงเนี่ยก็เราจะแบบไหนครับ
เราก็ต้องเดินมาที่ศูนย์บริการท่องเที่ยวค่ะ
อ๋อ ตรงหน้านั้นใช่ไหม
ใช่ค่ะ
อ่า
ก็จะมีเจ้าหน้าที่แล้วก็ถ้าเป็นช่วงเสาร์อาทิตย์ก็คือจะมีมัคคุเทศก์มาแนะนำอย่างเงี้ยค่ะ
อืม ก็จะมีมัคคุเทศก์แบบลำธารมาแนะนำ
ใช่ค่ะ แล้วก็จะเป็นน้องๆตัวเล็กอีกสองคนอย่างเงี้ยค่ะ
เดี๋ยวเราไปดูสำหรับมุกดาหารเนี่ยสำหรับภูผาเทิบเนี่ยได้เป็น
ค่ะ อันซีน
unseen นะ unseen ไป ตรงนี้เป็นอะไรบ้างเนี่ยน้อง
อันนี้จะเป็นลานกางเต็นท์ค่ะ
อ๋อลานกางเต็นท์มีบริการให้ให้กางเต็นท์ด้วยใช่ไหมครับ
สามารถกางเต็นท์ มีค่ะ
นี่เป็นจุดอะไรครับ
อันนี้จะเป็นจุดแรกค่ะ เราเดินมา ยี่สิบ เมตร เราก็จะเจอหินข้างหน้าอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
มันจะชันแค่ตรงข้างหน้า พอเดินขึ้นไปแล้วจะเป็นลานเรียบแล้วก็เดินง่ายค่ะ
ตรงนี้คือมีหินอะไรบ้างเนี่ยเยอะแยะไปหมดเลยช่วยช่วยชี้หน่อยนะหินอะไรเป็นอะไร
อันนี้จะเป็นมงกุฎค่ะก้อนแรก
ตรงไหนมงกุฎ
ก้อนแรกจะเป็นมงกุฎ ก้อนตรงกลางจะเป็นปลาบึก ส่วนก้อนนี้จะเป็นหอยเชลล์ค่ะ
นี่หอยเชลล์
ใช่ค่ะ
หอยเชลล์ขวามือนี่ล่ะ
อันนี้จะเป็นปลาวาฬจานดาวเทียมค่ะ
ปลาวาฬ หรือใครจะไปมองเป็นอะไรก็ก็ได้นะเป็นเป็นเรื่องของจินตนาการแต่คนส่วนมากมองแล้วจะเป็นอย่างนี้ถูกไหม
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ ใช่ค่ะบางคนก็มองว่าเป็นจระเข้บ้าง
อื ม
เป็นอย่างอื่นบ้างเงี้ยค่ะก็แล้วแต่ว่าเราจะจินตนาการว่าเป็นหินรูปร่างรูปอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ่าอ่า อืม อันนี้ก็เป็นหินที่เกิดขึ้นตามธรรมชาติ
ใช่ค่ะ ก็หินพวกนี้มันมีอายุก็ราวๆเก้าสิบห้าถึงร้อยยี่สิบล้านปีค่ะ
อืม อ่าขึ้นต่อครับไปกันต่อ เพื่อนครับตอนนี้เราอยู่ที่ภูผาเทิบนะฮะภูผาเทิบอยู่ในอุทยานภูผาเทิบ ไม่ไกลจากตัวเมืองมุกดาหารมาเที่ยวกันได้ การขึ้นการเดินอะไรรถถึงนะฮะรถถึงแต่ว่า สำหรับผู้ที่มีปัญหาเรื่องการเดินนะครับก็แนะนำว่าลำบากนิดหนึ่งนะฮะเพราะต้องเดินขึ้นที่สูง
เพราะมันจะมีมันจะมีแบบเหมือนเราแบบเดินขึ้นแบบตามเนินขึ้นน้ำ
ก้อนนี้คืออะไร
มงกุฎค่ะ
มงกุฎ
ใช่ค่ะ
อันนี้คือใครมาเห็นตรงนี้ก็ต้องบอกมงกุฎ
ใช่ค่ะก็คือจะเป็นมุมสำหรับผู้หญิงอย่างเงี้ยค่ะ
ใช่ไหม เป็นมงกุฎแล้วตรงนี้ล่ะตรงนี้
อันนี้จะเป็นปลาบึกค่ะ
ปลาบึกต้องมองไกลๆหน่อยนะฮะ
ใช่ ต้องมองฝั่งโน้นค่ะ
อ่าอันนั้นคือหอยเชลล์
ใช่
แล้วนู่นล่ะ
ปลาวาฬจานดาวเทียมค่ะ
โอ้ปลาวาฬ ปลาวาฬก็คือ หัวจะมาทางด้าน ซ้าย นั่นแหละปลาวาฬหัวมันด้านซ้ายอันนี้เป็นมงกุฎ
ใช่ค่ะ
และที่ตรงนี้ล่ะ
อันนี้จะเป็น ไข่มุกอย่างเงี้ยค่ะอันนี้จะเป็นไข่มุก
ไข่มุก เหมือนหอยมุก
ใช่ค่ะ มงกุฎเนี่ยมันจะมองได้สองแบบค่ะ
นี่นี่นะมงกุฎไหนมงกุฎอันนี้นี่ได้ไหมมงกุฎ
ก็นี้ค่ะ เดี๋ยวไปดูข้างหลังค่ะว่ามันจะเหมือนอะไร
เดี๋ยว ตรงนี้อะไร
อันนี้แล้วแต่จะจินตนาการค่ะว่ามันเหมือนอะไร เพราะว่าหินบางก้อนก็มีชื่อบางก้อนก็ไม่มีชื่ออย่างเงี้ยค่ะ
เหมือนหัว หัวจระเข้ <laughs> เอา
<laughs>
ผมจินตนาการหัวจระเข้
เนี่ยค่ะเราก็ค้นพบแบบแผนที่โบราณอย่างเงี้ยค่ะ
ไหนแผนที่โบราณอยู่ตรงไหน
เนี่ยค่ะเห็นไหมคะ ตรงรอยขีดสีแดง
ตรงไหนอะ
ๆเนี่ยค่ะอยู่ตรงกลาง
อ๋อเป็นลายแดงๆ
ใช่ อันนี้จะเป็นแบบเหมือนพิซซ่าเนี่ยค่ะ
เหมือนพิซซ่าแล้วเอา คำว่าเทิบเนี่ยคำว่าเทิบเนี่ยในภาษาอีสานก็คือซ้อน
ใช่ค่ะ
อ่า
เนี่ยค่ะเธอคือย่อมาจากหินก้อนนี้
ซ้อน ทำไมอ่ะ
คือเป็นหินที่ทับซ้อนกันหรือยื่นออกมาเป็นหลังคาหลบแดดหลบฝนได้
ไหนหลบแดดเข้าไปดูซิหลบแดดยังไงนะ
หรือที่เรา เนี่ยค่ะมันจะเป็นเงาอย่างเงี้ยค่ะ เราสามารถนั่งแบบว่านั่งหลบแดดหลบฝนได้อย่างเงี้ยค่ะ
อันนี้คือหินอะไรนะ
หินเทิบค่ะ
อันนี้คือที่มาของภูผาเทิบก็คือหินก้อนนี้
ใช่ค่ะ ถ้าเรียกภาษาบ้านๆเราเขาเรียกว่าเทินกันอย่างเงี้ยค่ะ
ซ้อนกัน
ใช่ค่ะ
โอเคอ่ะต่อ ทางไหน
เนี่ยค่ะมงกุฎเนี่ยมองจากข้างหน้าจะเหมือนมงกุฎข้างหลังจะเหมือนอะไรค่ะ
ข้างหลังจะเหมือนอะไร ข้างหลังเหมือนอะไร หัวพญานาค
ใช่ค่ะ
ผมดูเป็นหัวพญานาคหงอนพญานาค
ค่ะ
อ๋อ
เดี๋ยวได้ทาง
ก็คือดูด้านหน้าแล้วก็ดูด้านหลังทางนี้ตรงไหนต่อ
ใช่ค่ะ เดี๋ยวขึ้นมาดู
หนูพาเพื่อนๆเรา เดินดูแล้วตรงไหนยังไง ก้อนนี้อะไรอ่ะ
อันนี้มองข้างหน้าฝั่งนี้จะเป็นแบบทีวีอย่างเงี้ยค่ะ
โอ้โหเหมือนจอทีวีอ่ะ
ใช่ค่ะ
อันนี้อันนี้ต้องบอกแล้วแต่จินตนาการนะ
ใช่ค่ะ
แต่ว่าหลายๆคนเออมีเขียนเป็นจุดไว้ในจุดที่สิบสองนี่คืออะไรเลข
อันนี้จะนับเป็นเลขหินอย่างเงี้ยค่ะ
จำนวนของตำแหน่งของหิน
ใช่ค่ะ ว่าหินก้อนนี้ว่าชื่ออะไร
หินก้อนนี้คืออะไร
หรือว่าก้อนที่เท่าไหร่อย่างเงี้ยค่ะ
นี่ก้อนก้อนก้อนนี้คืออะไร
อันนี้คือเขาจะไม่มีชื่อค่ะ ว่าเราจะจินตนาการว่าเหมือนอะไร
อ๋อ
แต่เขาก็เหมือนแบบเป็นถ้ำไว้ให้นอนหรือให้นั่งพักอย่างเงี้ยค่ะ
ซ้อนกันเองนะ
ใช่ค่ะ
เพื่อนดูครับมีซ้อนกันเอง โอ้โหมหัศจรรย์มากเลย Amazing จริงๆเลย ซ้อนกันเอง
ใช่ค่ะ
มันอาจจะเมื่อก่อนเป็นหินก้อนเดียวกันถูกไหม
ใช่ค่ะ ก็คือเขาจะโดนลม แสงแดด น้ำกัดเซาะอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็
อืม
กลายเป็นหินรูปร่างแตกต่างแบบนี้
อืมเป็นการเป็นการเซาะของลมของน้ำของอะไร
ของแดดค่ะแสงแดด
ของแดด กัดกร่อนฉะนั้นรูปร่างแบบนี้นานไปก็จะเปลี่ยนไปเรื่อย
ใช่ เปลี่ยนไปเรื่อยค่ะ บางก้อนก็จะไม่เหมือนหินที่ว่าเราจินตนาการอย่างเงี้ยค่ะ อันนี้จะเหมือนหิน เหมือนหัวของกอริลลาค่ะ
ไปดูซิหัวกอริลลา
เหมือนไหมคะ
นู่นใช่ไหม ไหนไปไปชี้ได้นกไปดูหัวกอริลลา
เนี่ยค่ะ หินก้อนนี้
ก้อนนี้คือ
ใช่ค่ะ หัวกอริลลาค่ะ อันนี้ว่าแล้วว่าแล้วแต่ว่าเราจะจินตนาการเหมือนไหมอย่างเงี้ยค่ะ
บางคนก็หัวกอริลลา บางคนอาจจะเป็นหัวอื่นก็ได้ถูกไหม
ใช่ค่ะ
อ่าไม่เป็นไรครับก็บอกกันนะครับเป็นเห็นเป็นอะไรนะเพื่อนๆที่ดูนะแต่ว่าน้องลำธารแล้วก็นักเที่ยวที่มาเนี่ยเห็นเป็นหัวกอริลลานะครับ
ใช่ ค่ะ เนี่ยค่ะ หินก้อนนี้จะเป็นจระเข้อ้าปากค่ะ
แฟนเพจเรามาบอกแล้วครับเหมือนนะนี่เป็นจระเข้อาปาก
ใช่ค่ะ เนี่ยค่ะ ดูฝั่งนี้คือจะเหมือนเลย
เหรอ
ใช่ค่ะ
จระเข้อาปาก
ค่ะ ก็ใครอยากแบบว่ามาเป็นเหยื่อของจระเข้ก็ได้นะคะ
อ่ะลองดูที่ทำยังไงอ่ะลองดู ตอนนี้เดี๋ยวให้ ให้มัคคุเทศก์น้อยของเรานะครับเข้าไปด้านใน เพื่อนๆนะผมบอกก่อนนะถ้ามาเนี่ยมาหามัคคุเทศก์น้อยนะครับเป็นการส่งเสริมให้ลูกๆหลานๆได้มีงานทำด้วยนะครับ
อย่างเงี้ยค่ะ ต้องนั่งแบบว่านั่งแล้วก็เอามือค้ำหินไว้แบบนี้เหมือนว่า แล้วเราก็เอนหลังเข้า แล้วทำท่าเหมือนว่าจระเข้กำลังจะกินอย่างเงี้ยค่ะ
จระเข้จะกินเรานะครับ โอเค
แต่อันนี้คือจระเข้เขาจะไม่มีฟัน เพราะว่าเขากินลูกอมเยอะ ฟันก็เลยผุค่ะ
ก็เอาเป็นว่าเหมือนจระเข้อ้าปากกันแล้วกัน ตอนนี้เป็นยังไงฮะตอนนี้
อันนี้จะเป็นกิ้งก่าได้ทองค่ะ
กิ้งก่าอยู่ไหน
กิ้งก่าจะอยู่ข้างบนค่ะ อันนี้จะเป็นทอง
โอ้โห นี่นะครับ กิ้งก่าได้ทอง เออ เอาเอาไปต่อ โอ้หินเยอะมากเลยอ่ะ
ใช่ อันนี้จะเป็นเครื่องบินปลากระเบนแล้วก็หนอนแรดค่ะ
เครื่องบิน
ใช่ค่ะ
ปลากระเบนแล้วก็นอแรด
ใช่ค่ะ
ก้อนแรกเป็นนอแรด
ใช่ ตรงก็คือจะเป็นปลากระเบนอย่างเงี้ยค่ะ
ก้อนแรกเป็นนอแรด
ค่ะ
ตรงกลางเป็นปลากระเบน
ค่ะ
แล้วบนนั้นคือ
เครื่องบินค่ะ
เครื่องบิน
ใช่ แล้วแต่ว่าเราจะมองว่ามันเหมือนเครื่องบินไหมอย่างเงี้ยค่ะ
แล้วไอ้ก้อนนี้มันเป็นอะไรเนี่ย
อันนี้ไม่เหมือนมีชื่อค่ะ
ไม่มีชื่อแต่ว่า
ค่ะ
เราจะตั้งให้ก็ได้
ใช่ค่ะ
มาแล้วก็ตั้งชื่อไว้แต่ห้ามไปขีดไปเขียน
ใช่ค่ะ
โดยเด็ดขาด
ไม่ให้ขีดเขียนไม่ให้เอาไม้ค้ำหินอย่างเงี้ยค่ะ
หลายคนมีความเชื่อว่าเอาไม้ค้ำหินแล้วจะ
แต่ก่อน
มีนู่นนี่นั่นแต่ว่าห้ามเลยโดยเด็ดขาด
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ แต่ก่อนก็คือจะมีป้ายบอกว่าห้ามเอาไม้ค้ำหินจะปรับห้าร้อยอย่างเงี้ยค่ะ แต่แต่คือคนพอป้ายไม่มีก็คนเขาก็เอามาค้ำกัน
ทุก แต่ทุกวันนี้เขาก็รู้กันแล้วเนาะว่าเรื่องค้ำหินค้ำอะไรเนี่ยมันก็ไม่ไม่สมควรนะนะ
ใช่ค่ะ แต่ก็
ในอุทยาน
มีมี
มีบ้าง
อยู่ค่ะอันนี้ก็คือจะเป็น
มีอยู่ถ้าเจอก็ผิดกฎหมาย
จุดที่ดอกไม้ขึ้น
แต่ว่า
มันแห้งค่ะ
มัน โรยลาไปแล้ว
ใช่ค่ะ ก็จะมีให้เห็นก็คือ กระดุมเงินกับกระดุมทองค่ะ จะเป็นสีขาวแล้วก็สีน้ำตาล
อืม อืมอ้าวต่อ แต่ลำธารต้องพาไปดูถ้ำพระนะที่มีพระเยอะๆ
ได้ค่ะ
เอฟ ซี ขอมา ข้างบนเนี่ยมันเป็นหินทราย
ใช่ค่ะ
เป็นเขาหินทราย แล้วก็พื้นที่เรียบๆเนี่ยก็ไม่ได้มีใครเอาปูนมาโบกไว้
ไม่มีค่ะ
เป็นธรรมชาติ
ค่ะ เราก็สังเกตได้ง่ายๆอย่างเงี้ยค่ะ เพราะว่าเราจะเห็นว่ามันมีหินแล้วก็เป็นดินเหมือนดินทรายอย่างเงี้ยค่ะ
ก้อนนี้อะไร
อันนี้จะเป็นด้วงค่ะ
ด้วง
หรือภาษาอีสานบ้านเราเขาเรียกว่าแมงคาม
แมงคาม
ใช่ค่ะ
แซ่บ
คือเขาของเขาเนี่ยจะหายไปเขาหนึ่ง ก็คือจะเหลืออยู่เขาเดียวอย่างเงี้ยค่ะ
คือนี่ต้องบอกว่าเป็นธรรมชาติรังสรรค์ขึ้นมา
ใช่ค่ะ
เฮ้ย โอ้ตื่นตาตื่นใจมากเลยเพื่อนๆ ก้อนนี้ ถูกค้ำไว้นี่ก็คือเทิบ
ค่ะ เดี๋ยวมาดูฝั่งนี้นะคะ อันนี้คือไม่ให้ค้ำเลยอย่างเงี้ยค่ะ แต่ก็คือยังมีคนมาค้ำ เนี่ยค่ะ
อันนี้คือจระเข้แน่ๆเลย
อันนี้จะเป็นจระเข้สามขาค่ะ อันนี้จะเขาเขากำลังนอนหลับ อันนั้นคือกำลังรอเหยื่อมาเป็นอาหารอยู่ค่ะ
อันนั้นรอเหยื่ออันนี้นอนรอ
ใช่ค่ะ
นอนหลับตาอยู่ไหนตาทำไมถึงรู้ว่าหลับเอาเดินไปชี้หน่อยเร็ว
เนี่ยค่ะ เนี่ยค่ะ จะเป็นตาของเขา
ชี้เร็ว อ๋อนี่ตาเป็นหลุมเลย
ใช่ค่ะ
อืมจระเข้นอนหลับ
ใช่ค่ะ ก็คือขาของเขาเนี่ยหายไปข้างหนึ่ง
ปลุกแล้วไม่ตื่น เอ้าไหนขาเขาล่ะสามขา
เนี่ยค่ะ ขาข้างหน้า ขาข้างหลังสองขา เพราะว่าขาข้างหน้าจะหายไปข้างหนึ่งค่ะ
อืมพิการ
ใช่ค่ะ
เมื่อก่อนอาจจะมี
มีค่ะ แล้วทีเนี้ยพอน้ำมันเซาะไปเรื่อยๆมันก็หายไปอย่างเงี้ยค่ะ
เริ่มเริ่มเนี่ยก็จะมีหลายสัดส่วนแต่ว่าต่อมาเมื่อธรรมชาติเปลี่ยนไปเรื่อยๆน้ำซัดลมซัด
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
อ่า ก็จะทำแดดกัดกร่อนก็จะทำให้ชิ้นส่วนหายไป
ค่ะ ใช่ค่ะ ก็คือหายไปแบบบางบางจุดก็หินเนี้ยก็คือจากที่ตั้งอยู่ดีๆเงี้ยก็ลื่นลงไปอย่างเงี้ยค่ะ
มันก็หล่นลงไปเลย
ใช่ค่ะ ก็มีบางก้อนค่ะ ก็มีอยู่ไม่เยอะสองสามก้อนประมาณนี้เงี้ยค่ะ
ไปกันต่อครับ ตอนนี้ นี่
อันนี้จะเป็นเต่าค่ะ
เตา
เดี๋ยวมาดูฝั่งนี้ค่ะ
อ๋อต้องมีมุมดูนะครับเพื่อนๆ
นี่ค่ะ จะเป็นเต่า
นี่เราเราต้องมายืนตรงนี้นะ
ใช่ค่ะ
ยืนตรงนี้เพื่อจะดู เต่า
เนี่ยค่ะ เหมือนเต่าไหมคะ
อืม ก็เหมือนนะแต่เราเคยเห็นเต่างอย
ค่ะ
คล้ายๆคล้ายอยู่นะเหมือนเต่าโบราณเนาะ
ใช่ค่ะ
หัวก็จะหันมาทางนี้
อันนี้ก็แล้วแต่ว่าเราจะจินตนาการว่าเป็นแบบไหนอย่างเงี้ยค่ะ
อืม โอ้โห
เนี่ยค่ะ เราถึงจุดไฮไลท์แล้วค่ะ ที่เห็นจำลองไว้อยู่ข้างล่าง หินก้อนนี้จะเป็นหินเก๋งจีนค่ะ เป็นประตูเมืองของจังหวัดมุกดาหาร
อันนี้คือจุดไฮไลท์ของที่นี่
ใช่ค่ะอันนี้ก็จะเป็นเก๋งจีนค่ะ
ตรงนี้คือ ตรงนี้คือเก๋งจีนนะเพื่อนๆ
ใช่ค่ะ หรือที่เขาเรียกว่าเป็นบ้านเล็กๆของคนจีนอย่างเงี้ยค่ะ
เก๋งจีนครับโอเค คือถ้ามาแล้วพลาดไม่ได้เลยจุดนี้
ใช่ค่ะ มาก็ไม่ถ่ายรูปด้วยถือว่ามาไม่ถึงมุกดาหาร
ต้องถ่ายรูป โอ้โหนะครับอ้าวเป็นสัญลักษณ์ที่อยู่ตามป้ายทางเข้าเมืองด้วยนะครับและด้านนี้ครับเป็นอะไร
ใช่ค่ะ อันนี้จะเป็นมัมมี่สองหน้าหรือดอกเห็ดหรือเท้าช้างค่ะ
มัมมี่
ใช่ค่ะ
นี่มัมมี่นะเหมือนอยู่นะ เออ
อันนี้คือจะเป็นหน้าของเขาอย่างเงี้ยค่ะ ข้างล่างก็คือจะเหมือนเท้าช้าง ส่วนข้างบนเนี่ยก็คือจะเป็นหมวกหรือเห็ดอย่างเงี้ยค่ะ
อ๋อ นี่เป็นมัมมี่นะ
ใช่ค่ะ
มัมมี่หรือเห็ดเห็ดอะไรอ่ะ
อันนี้แล้วแต่ว่าเราเราคิดว่าเป็นเห็ดอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
แต่ว่าใครจะดูเป็นอันอื่นก็ได้แต่ว่านักท่องเที่ยวส่วนมากมาแล้วก็จะบอกว่าหินก้อนนี้คือมัมมี่นะ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
บางคนก็บอกเป็นเห็ด
ก็คือบางคนก็คิดว่ามันเหมือนมัมมี่จริงๆ เพราะว่าสีเขาจะแปลกเพื่อนอย่างเงี้ยค่ะ
อ๋อ ส่วนมากแล้วจะเป็นหินทราย
ใช่ค่ะ หินทรายทั้งหมดค่ะ
แต่อันเนี้ยผมเห็นมานานเลยเนี่ยเพิ่งรู้ครับอยู่ตรงนี้เองนะฮะ
ค่ะ
เก๋งจีน เวลาเขาถ่ายรูปเขายืนตรงไหนกันนะ
จะยืนตรงฝั่งนี้
เออเดี๋ยว
ค่ะ
จุดถ่ายรูป
ก็คือจะยืนอยู่ประมาณตรงนี้อะค่ะ
โอ้ประมาณจุดนั้น
ยืนตรงนี้ เพราะถ้าถ้าเราเข้าไปข้างในเนี้ยก็คือตัวจะเล็กแล้วก็จะมืดด้วย
อ่านี่ก็คือถ้าใครมาเนี่ยก็ยืนตามที่น้องพูดเลยนะครับตรงนี้สวยครับมุมนี้โอเคฮะได้ ต่อเลยครับน้ำทาน เป็นภูเขาหินทั้งลูกเลย
ก็คือหินเนี่ยจากกลุ่มจากตรงนี้ไปถึงศาลาหลังแรกก็คือจะสิ้นสุดกลุ่มหินเนี่ยค่ะ ก็คือจะเข้าสู่ลานมุจลินเนี่ยค่ะ ก็คือจะเป็นรอยที่แบบว่าหินเนี่ยก็คือเขาหล่นลงมา อันนี้จะเป็นรอยที่เขาอยู่อย่างเงี้ยค่ะ แล้วทีเนี้ยเขาก็หล่นลงมา
คือหินก็แตกออกแล้วก็หล่นลงมาเรื่อยๆถูกไหมครับ
ใช่ ก็คือเขาโดนน้ำกัดกร่อนอย่างเงี้ยค่ะ แล้วทีเนี้ยพอกัดกร่อนมาเรื่อยๆ มันยึดไม่อยู่ ก็เลยกลิ้งลงมา
อื
อยู่ประมาณตรงนี้เนี่ยแหละค่ะ
ม
เนี่ยค่ะ มุมนี้ถึงจะจะเป็นมัมมี่
นี่ เหมือนมากๆเลยอันนี้เราเหมือนจริงๆฮะต้องบอกเลยนะครับ
ใช่
ก็ต้องดูมุมด้วยนะฮะ อ่าอ่ะเราไปกันต่อฮะ ลำธารไม่มายกซ้อนไว้นะ
ไม่ค่ะ
แต่จะยกหนักจะตาย
<laughs> เนี่ยค่ะ อันนี้จะเป็นรอยเท้ายักษ์ค่ะ
โอ้ อ๋อ
เนี่ยค่ะ อันนี้จะเป็นประมาณนิ้วเท้าของเขา อันนี้จะเป็นส้นเท้าอย่างเงี้ยค่ะ
อืม รอยเท้ายักษ์
ใช่
ใหญ่เหมือนฮะ เหมือนอยู่ครับ กลุ่มไหนอีกครับลูกตรงไหนอีกไป โอ้แต่เดินก็ต้องระวังนิดนึงนะ มีช่วงลึกอยู่เหมือนกันมีกล้องนะครับ แนะนำไปเรื่อยๆลูกอันนี้อะไร
อันนี้ก็จะเป็นแบบเหมือนเทิบเหมือนกันอย่างเงี้ยค่ะ
อ่าเทือกก็คือหินที่ถูกซ้อนกันไว้
หรือ ใช่ค่ะ บางคนเขาก็จะมองว่าเป็นจานดาวเทียมอย่างเงี้ยค่ะ
การบิน
ใช่ค่ะ ว่าแบบว่ามันเหมือน บางคนก็คิดว่าเหมือนอย่างเงี้ยค่ะ
อ๋อเหรอ ครับ
ถ้าเข้าไปดูข้างในเนี่ยก็คือจะเจอหอยสัง
เอาเข้าไปดูหอยสัง ต้องไปสินี่มีทางเดินอยู่ไป
อันนี้จะเป็นดอกบัวที่กำลังจะบานค่ะ
ดอกบัวแต่นี้ผมยังมองไม่เป็นดอกบัวนะ
<laughs>
แต่ว่าอ่ะอ๋อเป็นกลีบเป็นกลีบเนาะ
เนี่ยค่ะเขาจะเป็นกลีบ ใช่ค่ะ อันนี้จะเป็นหอยสังหรือตะเกียงแก้วค่ะ
นี่เลย หอยสัง
ใช่ค่ะ
เนี่ยตรงหน้าเนี่ย หอยสัง อืม หัวจระเข้ได้ไหม
ได้ค่ะ
ในนี้จะเหมือนจระเข้เยอะมากเลยอ่ะ
อันนี้จะเป็นตะภาพน้ำค่ะ
เป็นตะภาพ
ใช่ค่ะ
นี่เป็นตะภาพนะฮะ ถัดไปเป็นหอยสัง โอเค
ก็คือหอยสังเนี่ยคนเขาจะมาขอลูกกันอย่างเงี้ยค่ะ
อ๋อ มีความเชื่อว่า
ใช่ค่ะ
อ่ามาขอให้มีบุตร
ใช่ค่ะ ขอลูกแล้วก็จะได้ลูกอย่างเงี้ยค่ะ
อ่าครับอ่ะ
เขามีความเชื่อไว้อย่างนี้
ต่อ ก้อนเนี้ยก็นี่ก็คือ
ตะภาพน้ำค่ะ
ต้องรีบมาดูนะฮะ เพราะว่าเราจะบอกว่านี่เป็นเรื่องของธรรมชาติจริงๆ
ใช่ค่ะ
กาลเวลาก็จะทำให้เขาเปลี่ยนไปเรื่อยนะครับ
อันนี้เป็นมือยักษ์หรือโซฟาค่ะ
ไหนนั่งไงโซฟา
ก็คือจะนั่งปกติเลยค่ะ สามารถขึ้นไปนั่งได้ หรือว่า
อ๋อ
เราไม่ขึ้นก็ได้ เรานั่งแค่ตรงนี้
นี่คือจุด โซฟา
ใช่ค่ะ
โอเค โซฟานะฮะ ที่บ้านก็ไปรอไว้สักตัวก็ได้นะครับ
<laughs> หินก้อนเดี่ยวๆตรงนั้นจะเป็นเสือหรือสิงโตค่ะ
ก็ไหน
ก้อนเนี้ยค่ะ ที่เขากำลังนอนอยู่อย่างเงี้ยค่ะ
สิงโตหมอบ
ใช่ค่ะ เขากำลังนอนรอเหยื่ออยู่อย่างเงี้ยค่ะ
เออคล้ายเหมือนกันนะ ต้องมองดูดีๆ ก็ค่อยๆพิจารณาดูนะครับ
ใช่
แต่ถ้าเราเห็นเป็นอันอื่นก็ไม่เป็นไรนะ อันนี้ไม่มีเกณฑ์
ไม่มีค่ะก็คือสามารถเราจินตนาการได้เลย
ไม่มีเกณฑ์ เดี๋ยว ตรงนี้เป็นจุดที่สวยมากนะฮะ ผมบอกเลยเพื่อนๆ ถ้ามาแล้วเนี่ยมาถ่ายรูปจุดนี้นะครับ นี่คือบรรยากาศนะฮะ สามร้อยหกสิบ องศา ท่านจะเห็นบรรยากาศโดยรอบเลย ของผาเทิบบริเวณ กลุ่มหินเทิบ หินเทิบก็คือหินซ้อนกัน และการซ้อนกันของหินเนี่ยไม่มีใครจับมาซ้อน ซ้อนกันเอง เนื่องจากว่าอาจจะเป็นสมัยก่อนเป็นหินก้อนใหญ่ๆ
ใช่
แล้วก็ถูกกัดเซาะ นะ ถูกน้ำกัดเซาะ ถูกลม ถูกแดด
อืม
ก็เลยทำให้เกิดรูปร่างต่างๆ
เนี่ยค่ะ น้ำซ้อจนแบบเป็นหลุม
เป็นโบก
ใช่ค่ะ ก็เหมือนของสามพันโบกอย่างเงี้ยค่ะ
อืม อ่า ฉะนั้นวันนี้ท่านมารูปร่างแบบนี้ ท่านอาจจะดูดูเป็นอะไรนะ ตรงนี้เป็นอะไร
อันนี้ไม่มีชื่อค่ะ อันนี้
สิงโต
อันนี้อาจจะเหมือนหมวกก็ได้ค่ะ หินก้อนนี้
อ๋อหินก้อนนี้ สิงโตหมอบอยู่ไหนอะเมื่อกี้
อยู่ข้างหน้าหินก้อนนี้ค่ะ
หน้าหินก้อนนี้ เอาผมมาถ่ายก้อนนี้เอาเดี๋ยวไปดูซิ
ใช่ค่ะ
สิงโตหมอบ อันนี้ไม่ใช่นะครับ อันนี้ไม่มีชื่อ
อันนี้มองได้ว่าอาจจะเป็นหมวกก็ได้ค่ะ
เราดูดีๆนะก็คือหินก้อนนี้คือผมจะบอกว่าอย่างนี้ ก็คือเป็นก้อนเดียวกับภูเขา แล้วต่อไปเรื่อยๆเนี่ยเมื่อถูกกัดเซาะหรือธรรมชาติเปลี่ยนแปลงเนี่ยมันก็จะกลายเป็นหินที่หลุดออกไปและเป็นรูปร่างต่างๆอ่าสิงโตหมอบอ๋อตัวนี้
ใช่ เนี่ย
อ่า
สามารถนั่งถ่ายรูปได้ค่ะ
ลำธารต้องพาเดินไปใกล้ๆนะลูกนะเวลาที่ก่อน ต้องบอกกันนะน้องเป็นมัคคุเทศก์น้อยนะครับที่นำพาเราก็ถือว่าเชี่ยวชาญกว่าเราเยอะแล้วนะครับ นี่คือ
เสือหรือสิงโตค่ะ เนี่ยค่ะ ก็คือสามารถนั่งตรงนี้ได้นั่งถ่ายรูปได้
นี่ อ่านั่งสิ
ก็จะเป็นสำหรับเด็กอย่างเงี้ยค่ะสามารถนั่งคล่อมได้เลย
อ๋อ เสือหรือสิงโตนะนะ
ใช่ ก็คือหน้าของเขาหันมาฝั่งนี้อย่างเงี้ยค่ะก็ว่าโดนน้ำเซาะด้วย ก็เลยแบบว่าเขาอาจจะไม่เหมือนหน้าอย่างเงี้ยค่ะ
ครับไม่เป็นไรอ่ะอันนี้คือจินตนาการต้องบอกก่อน
ใช่
ตัวนี้คือ
อันนี้ไม่มีชื่อค่ะบางคน
ไม่มีชื่อ
บางคนก็คิดว่าอาจจะเป็นมอไซค์ก็ได้อย่างเงี้ยค่ะ
ข้างบน
ใช่ค่ะเนี่ยค่ะ ก็คือคนเขาจะไปขับตรงนี้
เราก็บอกว่าจินตนาแล้วแต่จินตนาการ
ริมริมนี้ ใช่ค่ะ
คือคำว่าจินตนาการเนี่ยมันกว้างนะครับ คือมันแล้วแต่เราเห็นและเหลี่ยมมุมแต่ละด้าน
ใช่
ในเรื่องเดียวกันอาจจะมองคนละอย่าง
ค่ะ
ครับ แล้วแต่จินตนาการ ตรงนี้คืออะไรเห็นก้อนใหญ่ๆเลย
อันนี้จะเป็นคู่แฝดของเก๋งจีนค่ะ
คู่แฝดของเก๋งจีน
ใช่ค่ะ อันนี้จะเป็นที่นอนของพระราชาหรือว่าเป็นที่นั่งก็ได้อย่างเงี้ยค่ะ
อ่าเป็นเป็นแท่นแท่น
ใช่ค่ะอันนี้จะเป็นเหมือนหมอนอย่างเงี้ยค่ะอันนี้จะเหมือนที่นอน
เป็นแท่นบรรทม อืม เหมือนเป็นแท่นนะแท่นบรรทม
ใช่
ข้างหลังนั้นก็คือเหมือนเก๋งจีน
ใช่ค่ะ
อันนี้ก็คือคู่แฝดของเก๋งจีนเมื่อกี้นี้
ใช่ค่ะ
อันนี้อยู่สูงขึ้นมาหน่อยจะใหญ่ขึ้น
ใช่ค่ะอันนี้จะเป็นบ้านอีกหลังหนึ่งอย่างเงี้ยค่ะ
อืมถ่ายรูปได้นี่
ใช่
สวยเลยไปไงต่อ
เดิน
บอกก่อนนะสิ่งที่ทุกคนต้องเตรียมมาก็คือหมวกน้ำดื่ม
ใช่
เพราะข้างบนนี้ไม่มี ร้านขายแน่นอน <laughs> มีแต่ข้างล่างเตรียมให้พร้อมนะ
ค่ะ
แดดร้อนครับ
เดี๋ยวหนูจะพาเดินไปผางอยไปน้ำตกถ้ำพระก่อน
ตรงนี้ก่อน นี่คือ
อันนี้จะเป็นอาแปะนั่งกอดอกชมจันทร์ค่ะ
อาแปะนั่งกอดอกชมจันทร์
ค่ะ หรือว่าตอนเช้าๆเนี่ยเขาจะมองตรงนี้อย่างเงี้ยค่ะ
มองเก๋งจีน
ก็คือเป็นนมสาวไม่เท่ากันอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
มองฝั่งนั้นก็คือจะเหมือนเก๋งจีนแต่มองฝั่งนี้ก็คือเหมือนนม สาวที่ไม่เท่ากันอย่างเงี้ยค่ะ
อืมอืมอ่ะก็คือบนยอดนะฮะบนยอด บนยอดก็มีแหลมๆขึ้นสองปลายนะครับ ก็จะเป็นเหมือนว่าเป็นหน้าอกที่ไม่เท่ากัน
ใช่
ของสุภาพสตรี อันนี้ก็เป็นอาแปะ
ใช่
แต่นานไปอาจจะเป็นไม่เป็นอาแปะก็ได้นะ อาจจะเป็นอันอื่นไปก็ได้เนาะ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ อันนี้ก็อาจจะมองแบบไม่เหมือนก็ได้
ตรงนี้เป็นอะไร หน้าผา
อันนี้ก็จะเป็นหินที่แบบว่ามีหินที่อยู่ข้างบนอย่างเงี้ยค่ะ แล้วทีเนี้ย พอน้ำซอไปเรื่อยๆเขาก็หล่นลงอย่างเงี้ยค่ะ
ครับ อืม
หินก็
ตรงนี้แล้วลงไปไม่ได้แล้วเป็นหน้าผาแล้ว
ใช่ค่ะ
มีคำเตือนอยู่นะฮะ อันตรายอย่าไปไกลกว่านี้
เพราะว่าหน้าผาเนี่ยจะสูงเท่าระดับน้ำทะเลอย่างเงี้ยค่ะ
มองด้านนี้ก็สวยนะ
ใช่ค่ะ
เจ้าเก๋งจีนตรงเนี้ย นี่เป็นหน้าผาชมวิวได้ครับ
เนี่ยค่ะ จะเป็นหินที่แบบว่าเขาหล่นลงมา
ก็ร่วงลงไปเรื่อยๆ
ใช่ค่ะ ก็จะอยู่ตรงนี้
คือลักษณะการเทิร์นหรือหรือเทิบกันเนี่ย ก็คือวันนี้เทิร์นกันได้ แต่วันหน้าลักษณะการเทิร์นอาจจะแบกข้างล่างแบกน้ำหนักข้างบนไม่ไหว
ใช่ ใช่ค่ะ
ก็หล่นลงมาแล้วก็แปรรูป ไปเป็นอันอื่นไปลุกไปต่อ
ใช่ค่ะ เดี๋ยวเข้าสู่ลานมุจลินแล้วค่ะ
มีบริเวณนี้ก็จะมีประมาณนี้ถูกไหมคะ
ใช่ค่ะ ก็คือหินเนี่ยจะสิ้นสุดแค่ตรงนี้อย่างเงี้ยค่ะ ก็คือต่อไปก็คือจะเป็นลานกว้างไปเลย
จะมีป้ายบอกตลอด
ใช่ค่ะ มีป้ายบอกตลอดทาง